มาแล้วคุณยังอยู่บนเตียงได้ คุณอย่าเพิ่งรีบลุกขึ้นมา อย่าเพิ่งรีบลุกขึ้นมา คุณ นอนไว้ แล้วคุณหมุนข้อมือของคุณ ข้อมือ หมุนที่ข้อนะ หมุนข้อมือ และเมื่อคุณนอนอยู่คุณหมุนข้อขาด้วย ข้อมือข้อขา เพราะว่าเส้นพลัง พุทธิสอนนะ เส้นพลังวิ่งที่นิ้ว แล้วมันจะเข้าไปร่างกาย มันต้องผ่านข้อ ขาก็เหมือนกันวิ่งที่นิ้วเท้า มันจะเข้าสู่ร่างกายมันก็ต้องผ่านข้อ เพราะฉะนั้นเออถูก เข้าทางเข้าทาง อั้นมานานแล้ว หัวเราะบ้าง โอ้โหดังมาก นั่น แล้วผมบอกให้นะ ถ้าคุณหมุนมากพอนะ ถ้าคุณขยันคุณก็หมองหมุนสักร้อยหนึ่ง หนึ่ง สอง ร้อยหนึ่งนะ แต่ว่าหมุนออกไปคุณต้องหมุนกลับนะ
อ้าว
ถ้าร้อยคุณต้องกลับมาร้อยหนึ่งนะ
โอ้ยจำไม่ได้
แต่ถ้าคุณไอ้นั่นไปคุณก็ห้าสิบ แล้วหมุนกลับมาห้าสิบ ถ้าคุณหมุนมากพอ กับร่างกายคุณ ผมไม่รู้ว่าร่างกายคุณชอบป่ะนะ ถ้าหมุนมากพอ ผมจะบอกให้ ข้อคุณจะอุ่น
อุ้ย
อุ่น แล้วตื้อตื้อตื้อพลังมันจะวิ่งให้คุณดู
ใช่แต่คัน
มันวิ่ง เพราะมันอยู่ที่เส้นมันนอนของมัน
แต่มือ
คุณหมุนมันคุณบอกเขาบอกให้วิ่งเข้าร่างกายไปใช้ไปใช้ไปใช้ มันก็จะวิ่ง คุณสั่งการเนี่ยมันก็วิ่ง คุณต้องทำมันให้เป็น นี่คือวิชาอย่างเซิน
养生。
นะ แล้วก็โอเค จบอันนี้ขอไปเป็นอาหารหน่อยหนึ่ง อาหารหน่อยหนึ่งนะ ว่า ถ้าคุณอยากจะ ผมกำลังมองหาคนที่ยืนอยู่ใกล้สาว
ไอ้นี่
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่
โอ้
ถ้าคุณอยากจะให้ร่างกาย ไม่อ้วน
เพรียว
คุณต้องกินอะไรก็ได้ ที่ร่างกายไม่มีปัญญาเก็บ ต้องทิ้ง ร่างกายขี้เหนียว คุณให้มันกิน ถ้ามันเยอะเกินกว่าที่จะใช้ มันไม่ทิ้งนะ มันเก็บ เก็บ เก็บ เก็บที่ไหนไม่เก็บ ไปเก็บ
ตับ
ในเส้นเลือด หัวใจ เส้นเลือดสมอง ตับ แต่ที่เห็นเห็นเลย ข้างในเราไม่เห็น แต่เห็นเห็นก็คือหน้าท้อง
กินกินหน้าท้องเหรอ
เห็นไหมเขาเก็บ เขาเก็บ คุณต้องไม่ให้มันเก็บ แล้วคุณรู้ป่ะอาหารไหนที่มันจะเก็บไม่ได้
ไม่ไม่รู้
ผักและผลไม้มันเก็บไม่ได้ ไม่มีปัญญาเก็บ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นบอกเลยนะ ที่ฝรั่งบอกว่ามื้อเช้า the best breakfast is the best meal จริงๆแล้วเขาไม่ได้บอกเราว่ามื้อที่สำคัญที่สุดคือมื้อเช้าเนี่ยแหละ คืออะไรบ้าง ก็ไปเหมาเอาคืออะไรกินให้ครบห้าหมู่อะไร
ไส้กรอกไข่ดาว
จริงๆมื้อสำคัญที่สุดของมื้อเช้าก็คือผลไม้ครับ
นม
คุณลองฝึกให้ร่างกายกินเช้าตื่นขึ้นมากินน้ำแก้วหนึ่งก่อนนะอุ่นๆ แต่ถ้าจะสองแก้วสามแก้วก็ไม่ผิดนะ เป็นอีกวิชาหนึ่งนะวิชากินน้ำเพื่อรักษาโรคแก้วแรก ร่างกายจะเอาไปใช้ ตอนคุณนอนน่ะน้ำหายไปนะ สี่อย่างที่ทำให้น้ำหายไป อย่างแรกคืออะไรที่น้ำหายไปตอนคุณนอน
ปัสสาวะ ปัสสาวะ
ปัสสาวะหนึ่ง อันที่สองคืออะไร
ลมหายใจ
หายใจสองแน่นอน อันที่สาม เหงื่อสามอันที่สี่ ใหญ่ๆเลยที่มันจะหายหายไปจากตัวเรา คือ นิสัยของน้ำคุณลืมไหมนิสัยของน้ำคืออะไร
ความระเหย
ละเหย น้ำไม่เคยอยู่เฉยๆ คุณหยดที่ไหนเด็มันไม่อยู่ที่นั่นนานหรอก
มันหายหมด
เดี๋ยวมันก็ไปแล้ว เมื่อหายไปน้ำหายไปคุณตื่นขึ้นมาน้ำมันก็หายไป แล้วถามว่า คุณเสียหายเปล่าจริงๆเสียหายแต่คุณไม่รู้ตัว เพราะว่าคุณมีเซลล์เยอะมาก เซลล์จะขาดน้ำหน่อยนึงไม่เป็นไร แต่มันจะเป็นไรตอนที่เซลล์ชุดนั้นน่ะที่มันขาดน้ำแล้วมันแย่มันทำงานไม่ได้แล้วมันดูแลอะไรคุณอยู่ ถ้าเป็นเซลล์ดูแลสมองอีกหน่อยคุณไม่ต้องห่วงสมองคุณเจ๊งเร็วกว่าเพื่อน ถ้ามันดูแลหัวใจอีกหน่อยหัวใจคุณพังเร็วกว่าเพื่อน อยู่ที่เซลล์ชุดนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเราไม่สนใจเซลล์ไหนจะขาดน้ำแก้วแรกให้มันเลยมันไปแบ่งเอาเอง แก้วแรกผมเมื่อกี้บอกมีแก้วสองแก้วสามถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปไหนนะคุณกินแก้วสองไม่ใช่ชดเชยแก้วสองจะล้างข้างในคุณ คุณจะไม่ล้างเหรอข้างในอ่ะ ห้องน้ำคุณยังล้างทุกวันเลย คุณต้องล้าง แล้ว อย่ามาถามผมนะแก้วหนึ่งพอไหมครับอาจารย์ ตาหวานด้วยปากหวานอาจารย์ครับแก้วหนึ่งพอ คุณถามตัวเองเลยนี่แก้วหนึ่งพอเปล่า ร่างกายจะตอบฉันใหญ่ขนาดนี้แล้วแก้วหนึ่งขนาดนี้ ถ้าคุณจะล้างห้องน้ำอ่ะอยู่ๆก็น้ำตักขันหนึ่งแล้วก็สาบไปเกลี้ยงหรือเปล่า
ไม่
ไม่เกลี้ยงเพราะมันไม่พอคุณต้องใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้มันสะอาดถ้าคุณอยากสะอาดก็คือยิ่งล้างเยอะ ร่างกายจะสะอาด
เนี่ยคุณพ่อนี่ดื่มที่เป็นแกลลอน
แล้วคุณจะเห็นว่าแข็งแรง
เนี่ยคุณพ่อดื่มที่เป็นแกลลอน
แต่ฟังว่าแกร้อนแล้วน่าจะไม่ใช่อุ่นนะ ถ้าหากจะอุ่นก็ดีตรงไหนหรือเปล่าตรงที่ร่างกายข้างในมันสามสิบเจ็ด แต่มันจะ น้ำที่เราใส่เข้าไป มันไม่ถึงสามสิบเจ็ด มันยังเก่งก็ยี่สิบแปด หรือสามสิบไม่ มันต้องปรับ ถึงจะเอาไปใช้ได้ กว่าจะรอมันปรับกว่าจะอะไรน้ำไม่รู้ไหลไปไหนแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นลงไปถึงให้มันใช้เลย ต้องให้มันใช้เลย นะก็คืออุ่นเท่ากับมันเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นถึงมีวิชาหนึ่งก็บอกว่าถ้าคุณกินน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนหน่อย กินจนเป็นนิสัย คุณจะแข็งแรง โรคอย่างน้อยห้าสิบแปดโรคจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ
อืมฮึ
เอาอย่างนี้เลยนะ
อืมฮึ
แต่กล้าพูดเลยเรื่องถ้ากินได้อย่างนั้นแล้วนะเอ่อเรื่องที่บอกว่า ปวดท้องบ้างเรื่องที่แบบว่าเอ่อ ขี้ไม่ค่อยออก ก็จะถูกค่อยๆแก้ไป ค่อยๆแก้ไป นะ ค่อยๆแก้ไปนะเพราะฉะนั้น ก็น้ำ กินน้ำเสร็จแล้วถ้าคุณจะฝึกอะไรดันรถถัง กินน้ำเสร็จดันรถถังหรือหกจังหวะเน้นคนนี้นะหกจังหวะ
รถถังเหยียบเหล็ก
อ่าอ่า อ่าอ่าแล้วตัวนี้ไปทบทวนเนี่ยอ่า พอคุณฝึกเสร็จ แล้วเสร็จแล้วคุณพักสักครู่ คุณค่อยมากิน ถ้าคุณแน่จริงอ่ะมื้อเช้าคุณตัดไปแล้วกินในผลไม้ บังเอิญเมืองไทยคุณโชคดี ผลไม้เต็ม เต็มคุณจะเอาลูกไหนอ่ะมีหมดไม่เหมือนต่างประเทศ <laughs> อะไรก็ไม่มี ใช่ไหมฮะมีแต่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลใช่ไหมแต่ของเรามีเต็มเต็มเต็ม
ทุเรียนทุเรียน
เต็ม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นกินให้มันอิ่ม ลูกศิษย์ผมถามผลไม้จะอิ่มหรือครับ อิ่มหรือครับ พวกที่มีปัญหาถาม ผมบอกว่าจริงๆมันไม่อิ่มนะถ้าคุณกินลูกเดียว แต่ขอโทษที คุณลอง
ไม่กินทุเรียน
คุณลองคุณลองซัดเงาะสักสิบโลสิ จุไม่จุ
ถูก
แล้วอิ่มไม่อิ่ม
อิ่ม
อิ่มอ่าไม่เอาใช่ไหมเอากล้วยสักหวีหนึ่งสิจุไม่จุ
จุ
อิ่มมะละกอลูกหนึ่งจุไม่จุ
จุ
แอปเปิลห้าลูกจุไม่จุ คุณก็ไปปรับเอาสิปรับมันจนอิ่ม ที่เมืองจีนมีคำพูดคำหนึ่งนะจำไว้นะ โรคที่ เมืองไทยตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะคือโรคมะเร็ง อันดับหนึ่งแล้วนะใครที่เป็นมะเร็งนี่นะโอ้โหจิตตกวูบ เมืองจีนก็พูดไว้นะ ถ้าหากว่ากินผลไม้ตอนท้องว่าง หลังอาหารกินเครื่องดื่มร้อน สองวิสองทางนี้ มะเร็งไม่มีวันฆ่าคุณได้ ลองพิสูจน์ดูไม่มีวัน หนึ่งผลไม้ถ้าคุณกินหลังอาหาร ร่างกายมันจะย่อยอาหาร กว่ามันจะย่อยเสร็จก็สองชั่วโมง เห็นไหมคุณกินแปดโมงกว่าคุณจะหิวก็เที่ยงอ่ะ สี่ชั่วโมงอ่ะ กว่าถึงถึงคิวผลไม้ผลไม้ เปรี้ยวเสีย
ไม่บูด
แน่นอน
มันบุญในท้อง
ผลไม้มันเสียเร็ว คุณต้องกินเข้าไปให้มันย่อย ก่อนถ้าคุณจะกินก่อนกินท้องว่างแต่ถ้าคุณกินให้อิ่มเลยก็ไม่เกี่ยงเลยคุณจะได้ทั้งวิตามินสารพัดลูกแต่ละอย่างก็มีไม่เหมือนกัน เส้นใยให้คุณระบาย แล้วจะมีทุกอย่างข้างใน เห็นไหมเพราะฉะนั้นกินผลไม้ส่วนหลังอาหารถ้าคุณกินอาหารเข้าไปแล้วคุณกินน้ำแข็งเลยเกิดอะไรขึ้นอาหารที่เป็นมันๆจะเป็นไขทันที คุณเอาไว้นั่นเด็คุณไม่ใช่รอก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง ยัดเข้าตู้เย็น สักครึ่งชั่วโมงมึงเอามาเฮ้ยทำไมเป็นไข ข้างหน้า ไขข้างหน้าเราตักออกได้แต่ไขข้างในเด็ใครตักออกไม่มีวันครับมันเกาะเกาะแน่นเลย แล้วถามว่าตายไหมกินงานมะเร็งก็เอาเลยมา แล้วเซลล์ก็ไม่ต้องอยู่กันอยู่ๆก็มีใครมาหุ้มมัน เห็นไหมเลือดก็เนิดเห็นไหมเพราะฉะนั้นหลังอาหารให้กินเครื่องดื่มถ้าต้องกินนะเครื่องดื่มร้อนๆ เข้ากับอาหารจะไม่มีไข รอให้มันไปหมดแล้วเขาอยากจะกินน้ำเย็นก็มากินสิ นะ แต่แม่ผมนะกินน้ำร้อนตลอดชีวิต แม่ผมอายุหนึ่งร้อยเจ็ดปี กินน้ำร้อนตลอดชีวิตนะ นะเขาไม่เอาน้ำเย็น นะเขาบอกว่าน้ำร้อนไม่อร่อยต้องน้ำเย็นเยอะ คุณกินจนชินคุณจะเห็นว่าเออ มันมีประโยชน์ด้วยแล้วมันอร่อยด้วย ลองกินดู นะ ก็ลองดู เออเพิ่งเสียไป เพิ่งเสียไปร้อยเจ็ดปีนะก็ถึงบอกว่า เออ ชีวิตเราถ้าเราดูแลดีๆนะเราก็จะมีชีวิตที่เอ่ออยู่ ทำสิ่งที่ดีๆให้กับโลกนี้ได้อีกเยอะ ได้อีกเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็ บี ที่ บี ที่หนึ่งใช่ไหม อ่ะ ดี หนึ่ง ดี หนึ่งใช่ไหมเอ่อ ดี สองวันนี้ก็สอนไป นะใช้คำว่าบ้างนะ นะ ไม่อยากสอนเยอะเพราะว่าสอนเยอะเดี๋ยวคุณจำไม่ได้แล้วไม่มีประโยชน์ให้ไปฝึกทีละอย่างเอารถถังให้อยู่ หกจังหวะให้อยู่ นะ นวดจุด นวดจุดนะปิดท้ายรายการด้วยจุดสำคัญจุดหนึ่ง ที่หมอทุกคนจะต้องบอกคุณว่า ถ้าคุณ นวดจุดนี้แล้วคุณจะได้ประโยชน์มหาศาล จุดนี้คือจุดหัวใจ
สามนิ้ว
จุดหัวใจ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเส้นหัวใจเส้นลำเลียงพลังให้หัวใจจะเริ่มที่นี่ นิ้วกลาง แล้วกลางตลอด เข้าหัวใจ พลังของหัวใจจะเป็นหยิน ฟังให้ดีนะพลังหัวใจจะเป็นหยิน เพราะฉะนั้น ถ้าผมบอกว่าหัวใจวิ่งอย่างนี้
มันเป็นหยาง
ไม่
เข้าสู่หัวใจ
ไม่ใช่มันเป็น
มีใครค้านบ้างหรือเปล่า
มันเป็นหยางบ้าน
มันเป็นหยางฮะเป็นหยางครับ
หยาง
ต้องครับมันเป็นเรือมันวิ่งบนบนบก
บกไม่ได้
มันไม่วิ่ง
อ่า
ถ้าวิ่งอย่างนี้แสดงว่าไอ้คนสองคนนี้ <laughs> ยิ่งคนบอกว่าให้ตบ ยิ่งไม่ใช่มันอยู่ข้างล่างมันต้องไปตบข้างล่าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมันเป็นหินต้องวิ่งหิน หัวใจจะอย่างนี้นะมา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  ทั้งหมดเส้นของมันมีเก้าสถานีสถานีใหญ่สุดของมันคือสถานีเน่ยกวน
เลย
สถานีจะห่างจากเส้นข้อมือของเรา เส้นข้อมือของเรา สามนิ้วมือ สามนิ้วมือแล้วอยู่ตรงกลางของเส้นเอ็นสองเส้นถ้าคุณอยากรู้ว่าเส้นเอ็นอยู่ไหนคุณกำมือ แล้วยก มันจะโผล่ทันทีอยู่ตรงกลางเส้นเอ็น แล้วคุณก็นวด กดหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ห้าต้องปล่อยนะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าคุณไม่เป็นโรคหัวใจ นวดสองนาที ต่อข้าง ตอนนี้สองข้างมันมีสองเส้น วันละครั้ง คุณนวดอย่างนี้เรื่อยๆนะอีโนคุณจะเห็นว่า คุณชักจะเหมือนเด็กแข็งแรง เพราะว่าหัวใจมันแข็งแรงอ่ะ
ครับ
มันเต้นมานานมันก็ต้องอ่อนทีนี้คุณกำลังส่งแรงให้มันใช้มันก็เริ่มแข็งแรงใช่ไหมคุณนวดมัน แต่ถ้าเพื่อนคนไหนผ่าหัวใจบอลลูนหรือใบพัดมา สองนาทีไม่พอ ไม่พอเพราะว่าคุณเล่นผ่าเส้นไปแล้วมันต้องเปลี่ยนเส้นใหม่ขึ้นมาไม่พอ มันจะมีเล่มเลือดมายุ่งอีกคุณต้องนวดห้านาทีถึงสิบนาที
อาจารย์ครับ เราสลับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วสลับมาซ้ายมาหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ได้ไหมครับสลับซ้ายสลับขวาได้ไหม
ไม่เอา
ไม่ได้ใช่ไหม
เส้นใครเส้นมันให้มันรู้เรื่องไปก่อน
อ๋อครับ
ให้จบ เส้นนี้ มันยังไม่ทันลืมตาตื่นเลยเอาเปลี่ยนไปบ้านโน้นเลยแล้วคุณหลับต่อ เอากลับมาอีกแล้วเราจะให้ตื่นนะลืมตายังไม่ทันตาเอาไปบ้านโน้นอีก บ้านโน้นอีกบ้านไปบ้านมา สุดท้ายมันก็หลับทั้งคู่ไม่ได้ทำงาน
ต้องเอาให้ต่อเนื่อง
คุณต้องให้มันทำงานเลย
ต่อเนื่องเลยฮะ
แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นบ้านโน้น
สองนาที
แล้วก็ไหนๆมาถึงเส้นนี้ก็ได้สอนสุดท้ายเส้นหนึ่งที่เส้นเริ่มต้นของหัวใจ เส้นนี้คือจงชง
จงชง ไป
ถ้าคุณเอาเล็บ
จิก
จิกมันตรงกลางคุณลองจิกแรงๆเด็กกล้าๆจิกจะเห็นว่าปวดมาก
เจ็บ
สะดุ้ง จุดนี้ส่งแรงให้หัวใจอย่างแรง ใช้ตรงไหนวะใช้ตอนที่คนสลบ
โอ
เป็นลม
้
คุณรอให้รถพยาบาลมามันตายก่อน คุณเข้าไปส่วนไอ้ ซี พี อาร์ เขาจะ ซี พี อาร์ เขาจะเก่งไม่เก่งเรื่องของเขาไม่สนคุณปีเข้าไปเลย กดลงไปแรงๆเลย
เอาเล็บจิก
เอาเล็บจิกมันแรงๆเลย
ตื่นเลย
จิกสองข้างมันมีสองเส้นจิกเดี๋ยวมันสะดุ้ง เพราะว่าพลังมันจะพุ่งเข้าไปหัวใจ พุ่งสองเส้นเดี๋ยวหัวใจมันจะเต้น
อ๋อถึง
จิกนานแค่ไหนครับสามสาม
เอาไม่ต้องนับสามคุณจิก
สามวิ
จิกจริงแรงเลยจิกแรง
จิกให้
ให้มัน
สะดุ้งอ่ะ
จี๊ดเลย
ถ้ามันสะดุ้งอย่างนี้ก็ปล่อยละปล่อย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันมันตื่นแล้วเนี่ย
ทั้งซ้ายและขวาใช่ไหมครับผม
ถ้ายังทั้งซ้ายทั้งขวาถ้ามันยัง จิกต่อไปจิกต่อไปจิ้มต่อไป
อืม
จิ้มต่อไปเรื่อยๆนะ ตัวเองมันจิกให้ตัวเองนี่นะจะมันจะไม่ค่อยเจ็บเพราะตัวเอง
ใช่นิ้วกลาง
ต่อต่อแต่ถ้าโดนคนอื่นจิกเลยมันเป็นลมอ่ะมันไม่รู้เราจิ้มมันเราไม่รู้ว่าแรงแค่ไหนเราจิ้มอย่างให้ตื่นเลยเดี๋ยวมันสะดุ้งเองตื่น
ก็คือครบสามจุดแล้ว
แล้วทีหลังมันมา
จุดที่หนึ่ง ตรงนี้นิ้วกลาง
จุดที่สองตรงนี้
ช่วยชีวิตเขาอ่ะ
จุดที่สองตรงนี้
เจอมาแล้วอ่ะ
จุดที่สามตรงนี้
เป็นลมแล้วกว่ารถพยาบาลมาตาย
สามจุด
มาไม่ทัน
กดจุดไหนก็ได้
ไม่
แล้วก็วิ่ง
ทำทีละจุด
ค่อยๆทำทีละจุด เรียบร้อย